เทแล้วฮะ เทแล้ว
ถ้าถอยหลังปุ๊บปกติมันจะไม่โชว์ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร พอเราเปิดปุ๊บไฟถอยจะทำงานครับ
อ
ไฟถอยจะทำงาน
ืม
นี่คือถอยหลัง
นี่ไม่ขึ้นไหมฮะขึ้นไหม
ไม้ไม่ขึ้นครับ
ไม่มีตัวส่งสัญญาณ
ใช่ปกติถ้าเราจะส่งสัญญาณขึ้นตรงนี้ เราก็มาต่อตรงนี้ แต่ว่าไม้ตัวนี้มันมันวัดวัดรอบจากความเป็นจริงไม่ได้ เพราะว่าไม้ตัวนี้มันมาจับรอบมอเตอร์แทนครับ มันก็จะได้แค่รอบมอเตอร์ขึ้นไปแค่นั้น
แล้วที่ นี่ต่อต่ออย่างฮะรอมอเตอร์
อ๋อ
ยังไม่ได้ต่อครับ
ถ้าต่อมันจะขึ้นยังไง
ถ้าต่อต้องขึ้นตัวนี้ ต่อตัวนี้
ลองต่อได้ไหม
ได้
ตอนนี้พันไว้แหละ
ต้องไปหาซื้อตุ๊กๆมาก่อนนะ
สีสีเขียว นี่ปกติเราก็ต้องต่อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สีเขียวไปเส้นสีเขียว
ใช่ครับก็มาถึงมาเส้นนี้แป๊บนะครับ
บิด อันนี้คือบิด
ต้องขึ้นเลขบน
แสดงว่าหน้าปัดมันมีปัญหา
อืมปกติมันจะขึ้นข้างบนเนี่ย
ครับมันก็เลยไม่ขึ้นใช่ครับ ปกติมันจะขึ้นข้างบน แต่ปกติเราจะเอากระดาษมาปิดตรงนี้ไว้ ไม่ให้ดูข้างบน เราจะมีจอ.